การค้าระหว่างจีนกับประเทศสมาชิกองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือ SCO เติบโตอย่างต่อเนื่อง กระทรวงพาณิชย์จีนระบุว่า ปีที่ผ่านมาจีนนำเข้าน้ำมันดิบ ก๊าซธรรมชาติและถ่านหิน จากประเทศสมาชิก SCO รวมมูลค่ากว่า 2.9 ล้านล้านบาท และนำเข้าสินค้าเกษตร คิดเป็นมูลค่ากว่า 420,000 ล้านบาท ด้านการส่งออก จีนส่งออกผลิตภัณฑ์เครื่องจักรกลและผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าไปยังประเทศสมาชิก SCO รวมมูลค่ากว่า 6.7 ล้านล้านบาท คิดเป็นกว่า 63% ของการส่งออกทั้งหมดของจีน ด้านการลงทุนและความร่วมมือด้านอุตสาหกรรม ปีที่ผ่านมาจีนยกระดับความร่วมมือด้านการลงทุนกับรัสเซีย คาซัคสถาน และทาจิกิสถาน และลงนามข้อตกลงด้านการค้าบริการ และการลงทุนกับเบลารุส จนถึงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา มูลค่าการลงทุนสะสมของจีนในประเทศสมาชิก SCO มีมูลค่ามากกว่า 2.7 ล้านล้านบาท ทั้งในภาคพลังงาน เศรษฐกิจดิจิทัล และการพัฒนาที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้านโครงสร้างพื้นฐาน จีนมีบทบาทในการผลักดันโครงการความร่วมมือภายใต้กลไก SCO อาทิการก่อสร้างสะพานรถไฟและสะพานทางหลวง บริเวณพรมแดนจีนรัสเซีย โครงการก่อสร้างเส้นทางรถไฟจีน คีร์กิสถาน อุซเบกิสถาน นอกจากนี้ก็ยังมีบริการรถไฟขนส่งสินค้าจีนยุโรปที่ผ่านประเทศสมาชิก SCO มีการเดินรถแล้วกว่า 110,000 ขบวน องค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ก่อตั้งขึ้นที่นครเซี่ยงไฮ้เมื่อเดือนมิถุนายนปี 2001 จากการเริ่มต้นของประเทศผู้ก่อตั้ง 6 ประเทศ ปัจจุบันมีสมาชิก 10 ประเทศ ประเทศผู้สังเกตการณ์ 2 ประเทศ และคู่เจรจา 14 ประเทศ ทั้งจากเอเชีย ยุโรป และแอฟริกา รวม 26 ประเทศ